สวัสดีครับ entrepreneur ทุกท่านนะครับในวิดีโอตัวนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงความแตกต่าง ที่ว่ากันว่าระหว่างคนที่ทำธุรกิจเนี่ยทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จเอาเรื่อยๆเลยกับอีกคนนึงเนี่ยดูเหมือนทำธุรกิจแต่ไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่ความแตกต่างตรงนั้นคืออะไรในวิดีโอนี้อาจจะมีคำตอบนั้นสำหรับคุณนะครับผมชื่อคุณชายได้มีโอกาสในการลงเรียนเทรนนิ่งธุรกิจนะครับทั้งเรียนในออนไลน์บินไปเรียนที่ต่างประเทศหลากหลายที่นะครับนำความรู้แบ่งปันกันในวิดีโอตัวนี้จะพูดคุยถึงเรื่องความแตกต่างนะตรงนั้นและว่ากันว่า สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งเป็นนักธุรกิจหรือเป็น entrepreneur ที่เก่งมากๆประสบความสำเร็จในระดับสูงเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกกันว่า anticipate หรือ anticipation นั่นเองในภาษาอังกฤษนะครับ anticipate หรือ anticipation คือการที่มีความสามารถในการที่จะคาดการณ์ได้ล่วงหน้าคาดเดาได้ล่วงหน้าว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ตรงมุมนั้นอยู่ตรงมุมนี้อยู่ตรงข้างหน้าเขา anticipate เขาคาดเดาไปได้ล่วงหน้าดังนั้นจากการที่เขาสามารถ forecast หรือว่าคาดเดาไปได้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลอย่างมากมีผลทำให้เขาสามารถที่จะวางแผนไปได้ล่วงหน้าได้ว่าจะป้องกันสิ่งเหล่านั้นยังไงและถ้าในเมื่อสิ่งเหล่านั้นยังเกิดขึ้นอยู่ดีเขาจะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรโดยที่เขาไม่แพนิคไม่ตื่นตูมไม่จิตตกไม่เครียดไม่ท้อไม่ถอยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นแต่เขารู้ด้วยว่าเขาจะป้องกันอย่างไรและจะแก้ไขมันอย่างไรในขณะที่นักธุรกิจโดยทั่วๆไปโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่มีตรงนี้ เวลาอะไรเกิดขึ้นแต่ละอย่างเขาจะ react ไม่ใช่ anticipate แต่ react react ไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและโดยส่วนใหญ่จะตกใจและโดยส่วนใหญ่จะเครียดและโดยส่วนใหญ่จะเป็นกังวลจะกุ้มอกกุ้มใจในลักษณะนั้นเพราะหลายคนทำธุรกิจเนี่ยเพียงแค่รู้สึกมันว่าโอ้ฉันมีสินค้าดีโอ้ฉันมีนั่นมีนี่ดีจะมาขายเพื่อทำรายได้กันเถอะแต่ไม่ได้ไม่ได้ anticipate ไปล่วงหน้าว่าจากการที่คุณกำลังทำสิ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้ขายสินค้าตัวนี้เนี่ย คุณจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้างคุณจะเจออุปสรรคอะไรบ้างซึ่งคนที่เขาเดินก่อนไปหน้านั้นแล้วเขาเจอไปแล้วซึ่งถ้าเกิดคุณทำคุณก็เจอแต่ว่าพอไม่ได้มีการ anticipate ไปล่วงหน้าเวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยมีความรู้สึกเครียดรู้สึกว่าทำไมปัญหามันเยอะจังเลยแล้วก็ไม่สามารถจะรับมือกับมันได้และสุดท้ายเป็นเพราะสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมนั่นแหละทำให้ธุรกิจนั้นไปไม่รอดแล้วก็จะเหนื่อยมากๆเพราะว่า react อยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ anticipate นั่นเองนะครับดังนั้นในวิดีโอตัวนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านว่าเวลาคุณทำธุรกิจเนี่ยให้เข้าใจถือว่าถ้าวันนี้คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีความสามารถในการที่จะมองไปให้ล่วงหน้าในเหตุผลที่ว่าทำไมเราจ่ายเงินให้กับบางคนที่ ในราคาที่สูงกว่าคนทั่วไปเพราะเพียงเขามีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆถูกไหมครับประสบการณ์ของเขานั่นแหละทำให้เขาสามารถที่จะ anticipate ไปได้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่คุณถามผมว่าโอเคคุณชายแล้วเรายังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วจะทำยังไงทำได้สองวิธีอย่างแรกคือเรียนรู้จากคนที่ทำมาแล้วอย่างที่สองคืออะไรอย่างที่สองคือ ถ้าเจอบางอย่างที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้มาก็อย่าเบือนหน้าหนีจากมันแต่ confront มันเผชิญหน้ากับมันเรียนรู้จากปัญหาสิ่งเหล่านั้น ผ่านมันไปให้ได้แล้วปรับปรุงแล้วคุณจะเป็นนักธุรกิจที่เก่งขึ้นนั่นเองเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งนึกออกเขาเขียนว่า uh, obstacle is the way นะครับคือปัญหาที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละมันคือวิถีมันคือเส้นทางที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จของคุณเจอปัญหาลุยเข้าหามันแล้วคุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จไปได้เรื่อยๆ obstacle is the way นะครับหวังว่าคุณจะมีได้ค้นพบประโยชน์อะไรบางอย่างจากวิดีโอตัวนี้ แล้วผมเจอคุณใหม่ในวิดีโอตัวหน้าหากคุณชอบวิดีโอลักษณะนี้นะครับผมมีวิดีโอ training ฟรีเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเกี่ยวกับเรื่องการขายหากคุณสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งไปให้ในอีเมลแล้วกันนะครับอย่างไรก็ตามแต่ผมเจอคุณในวิดีโอครั้งต่อไปผมคุณชายครับเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้ทำความดีคนดีต้องรวยสวัสดีครับ